อ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคาร CIMB ไทย ขอเคียงข้างเพื่อก้าวต่อไปกับคุณในทุกการเปลี่ยนแปลง Forward Your Challenge
สวัสดีคุณผู้ฟังชาว EFM นะคะแล้วก็แน่นอนค่ะมาพร้อมกับ CIMB ซึ่งอ้อมอยากจะ ย่อให้สวยๆเลยเวลาที่ช่วงนี้เรามีลูกค้าจริงๆเราเป็นคนที่เวลามีลูกค้าเราก็อยากทำความเคารพอยู่แล้วใช่ไหมพี่กวง
ครับถูกครับ
แต่ยิ่งยุคสมัยนี้ยิ่งมีลูกค้ายิ่งอยากย่อเลยอะ
อือฮึ
ย่อแบบงามๆแล้วค้างไว้3 วิว่าขอบคุณนะคะที่อยู่เคียงข้างเราจริงปะล่ะ
อือฮึ จริงครับ
ในทุกสถานการณ์
ถูกเลย
เขาก็อยากให้เราแบบแหมแบบ มีแรงสู้ในชีวิตมันก็ต้องเอื้อกันแบบนี้นั่นแหละแล้วเราก็เอื้อกับคุณผู้ฟังโดยการมอบเพลงให้ฟังกันไปในช่วงเวลาของวันพฤหัสที่ เรียกได้ว่าเมื่อคืนก็เก้อๆกันนิดนึงแต่ก็บางครั้งเราก็เก้อแบบอารมณ์ดีนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามาตามนัดทุกทีบางทีก็เครียด
อืม แต่หลายที่ตกนะครับ
หลายที่ตกแต่ไม่หนักเท่าที่เตรียมตัว
แจ้งวัฒนะอะไรอย่างเงี้ยก็ท่วมกันไป
เมื่อคืนไม่หนักเท่าที่เตรียมตัวเชื่อป่ะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยนะคะพยากรณ์อากาศที่เขาคาดมาเตือนมาว่าจะมี2รอบใช่ไหมคะบ่าย
อือฮึ
3แล้วก็ 6 โมงเย็นยิงยาวเมื่อวานถามว่าแจ้งวัฒนะตกไหมตกแต่ว่า มันไม่ได้แบบตลอดเวลาอย่างที่คาดการว่าจะมาแบบลืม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 เพราะว่าเมื่อวานแจ้งวัฒนะเขาก็ยังไม่แห้งเลยนะ
อืมใช่
ตั้งแต่วันพุธน่ะของเก่ายังอยู่ค้างเข่าอยู่เลยแล้ววันนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าติดตามข่าวสารก็จะเห็นว่ารังสิตเนี่ย
ของเก่าเขายังอยู่ถูก
ตอนนั้นมีเตือนตอนคืนวันอังคารใช่ไหมเข้าเช้าวันพุธนี่เตือนตั้งแต่วันพฤหัสกลางวันแล้วอะว่าน้ำสูงนี่คนที่บ้านค่ะคือมารดาฉันจะออกไปโรงพยาบาลคุณผู้ฟังที่มีคุณพ่อคุณแม่บุพการีที่นิยมไปโรงพยาบาลที่มีอาจารย์แพทย์นะคะคือโรงพยาบาลรัฐใหญ่ๆเนี่ย บางทีเขาจะกลัวเสียสิทธิ์คุณเคยได้ยินใช่ไหมคะว่า ถ้าหมอนัดเนี่ยไม่ไปไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเสียสิทธิ์ใช่ไหม
อือฮึ
ต้องมานั่งเริ่มใหม่อีกใช่ป่ะเขาก็กลัวจังหวะนั้นเลยบอกแม่ว่าแม่ถ้าแม่ไปกลัวอย่างเดียวแม่ไม่ได้กลับ
อืม
ไม่ถึงไม่ใช่ไม่ได้กลับบ้านนะกลับแต่กลับเลท
อือฮึ
พูดว่าไม่ได้กลับเดี๋ยวจะแช่งแม่ตัวเองอีกก็ไม่ใช่คือสมมติหมอนัด4
อือฮึ
โมงเงี้ย กลัวจะถึงบ้าน4 ทุ่มอ่ะ
อืม
ถูกป่ะรอบเย็นอะไรอย่างงี้ไงเพราะว่าแม่บอกแม่เดินทาง BTS แม่ว่าแม่รอบคอบแล้วไม่เอารถไปไม่มีปัญหาเรื่องรถติดกลางถนนแม่ลงจาก BTS ยังไงก่อนแม่ไม่เห็นใช่ไหมข่าวที่เขาลงจาก BTS กันไม่ได้เนี่ย
อือฮึ
และแก่แล้วนั่นแหละเราน่ะใช่ป่ะ
ครับ
คือเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรแม่ก็เลยจำยอมแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะได้โรคแถมมาอ่ะนั่นก็เป็นการวางแผนซึ่ง การพูดคุยกันให้ได้ในบ้านเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะถึงเวลาอย่างเนี้ยมันจะกังวลกันลูกกังวลแม่แม่กังวลลูกพ่อกังวลภรรยาอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะพี่กวง
ถูกครับ
โทรศัพท์ของเราตอนนี้แหละต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ save แบตเอาไว้นะคะคุณผู้ฟังมันช่วยบันเทิงให้เราใช้ชีวิตระหว่างรอระหว่างอยู่ในรถได้แต่บางครั้งถึงเวลาจำเป็นอะเวลาไม่มีแบตหรือแบตแบบ เขาเรียกว่า power bank ตกน้ำหรือหมดขึ้นมาก็ลำบากใช่ไหม
อือฮึ ใช่ครับ
และยิ่งหน้าฝนแบบเนี้ยเราหอบของเยอะมากก็ไม่ไหวป่ะ
ถูก
เปียกไม่คุ้มอ่ะ
จริง
เอาแค่พอประมาณและเอาไว้ให้ติดต่อกันได้ให้หายเป็นห่วงบอกกันเป็นระยะว่าตอนนี้ติดอยู่ตรงนี้นะแล้วถ้าเกิดว่าอีกครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งมันยังไม่ขยับไปไหนก็บอกเขาอีกนิดนึงที่บ้านจะได้รออย่างเขาเรียกว่ารู้เป้าหมายว่าจะยังไงนะคะเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับแบบไหนที่เธอรักนะคะต่อที่ความรักไม่ผิดขาดเธอไม่ได้ธารารัตน์นะคะ
ไม่เป็นห่วงอืม ใช่
ประตูอากาศและวันดีๆวันนี้เป็นวันดีถ้าเราคิดอย่างนั้นฉลามชอบงับคุณแล้วก็ up to you เพลงนี้เอาไว้ร้องตอนที่ถ้าเกิดว่าบ้านใครเริ่มมีปลาดุกเข้าบ้าน ฉลามนั่นชอบงับคุณว้ายมันก็ไม่ไหวละมั้งนะคะก็เอาใจช่วยเพราะว่าหลายพื้นที่หลายจังหวัดเลยก็โดนน้ำแบบ ซัดกันเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะคะมันมีอีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่ เมื่อกี้เข้าไปนั่งอ่านว่า ปัจจัยที่ทำให้น้ำท่วมกรุงเทพมหานครในช่วงนี้และแนวทางป้องกันก็คือช่วงของวิกฤตเนี่ยนะคะคุณชัชชาติเขาบอกเลยปัจจุบันมีวิกฤตอยู่4เรื่องค่ะคุณผู้ฟังเพราะว่าเราจะเห็นว่าทำไมแจ้งวัฒนะ
อืม อืม
น้ำถึงไม่ยุบ
อืม
หรือยุบช้าที่สุดคนที่อยู่แถวนั้นจะใจไม่ค่อยดีเพราะว่าตั้งแต่ปี54เนี่ย คลองเปรมประชากรใช่ไหมคลองเปรมอ่ะขึ้นนะแล้วก็ตอนกลางคืนอ่ะเขาเปิดหวอนะเวลาเขาเตือนอ่ะ
อือฮึ อ๋อเหรอครับ
ตอนนั้นมันมีที่นนท์อ่ะมันมีเพราะเรามีรุ่นน้องอยู่ตรงนั้นก็แบบจะแบบโทรคุยกันว่าเตือน จะต้องเตรียมยกอะไรเงี้ยซอยสามัคคีอะไรเงี้ยมันแบบ อิมแพกอะอย่างที่รู้อะ
อืม
เวลามาทีนี่เมืองทองไม่ทองเลยอะ
ใช่เมืองทองก็เดินลุยน้ำกันถึงเข่า
โอ้โหแบบเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ1คลองหลักในกทมน้ำเต็มความจุทุกคลองนะคะ
อืม
ยกเว้นคลองแสนแสบที่ยังพอรับได้อีกไม่มากนะคะ
ใช่ครับ
2ร่องความกดอากาศต่ำพาดผ่านกทมพอดีเป๊ะส่งผลให้เกิดกำลังดึงดูดฝนเข้ามาจึงมีโอกาสเกิดฝนตกเพิ่มขึ้นมากกว่านี้3ปริมาณน้ำเหนือถูกปล่อยลงมาจำนวนถึง 1,850 ลูกบาศก์ต่อวินาทีค่ะแม้จะยังไม่สูงเท่าช่วงวิกฤตแต่ปริมาณน้ำที่ขึ้นสูงระดับนี้กทมจะต้องสูบน้ำข้ามประตูน้ำเพื่อระบายลงแม่น้ำเจ้าพระยาทำให้การทำงานอาจจะค่อนข้างไปทางลำบากนิดนึงและช่วงวันที่7นะคะก็คือ เมื่อวาน ถูกไหม5 6 7จนถึงวันที่10ด้านเป็นช่วงน้ำทะเลหนุนสูง
ถูกครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ในหลายๆจุดเนี่ยมีน้ำท่วมขังและยังไม่ลงซึ่งทำให้พี่น้องประชาชนก็อึดอัดหงุดหงิดแหละเอาจริงไม่มีใครมีความสุขหรอกเวลาน้ำท่วม
อือฮึ ใช่ไม่มีใครชอบหรอกถูก
มันทั้งความเสียหายที่เกิดจากทรัพย์สิน
อืม
และ สุขภาพอ่ะ
จริง
มันอยู่ไม่ได้อ่ะและเดี๋ยวมันจะต้องมีซ่อมแซมมีอะไรอีกนะคะก็ ลองดูนะคะว่าการจัดการตรงนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไรเนาะอันนึงอ่ะเขาว่ากันมันเป็นเพราะขยะอันนี้ก็ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
เอามาแต่อีกอันนึงก็คือสิ่งปลูกสร้างที่สร้างกันน่ะแล้วไหลลงท่อ
อืม มีการล้ำลงไปอืม
แล้วไหลลงท่อพวกปูนพวกซีเมนต์เนี่ย
ถูกต้อง
บริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นน่ะเราสามารถทำตรงนี้ได้อย่างไรบ้างเพราะบางแหล่งสร้างเป็นเมืองใช่
ใช่ครับ
โอ้โหเป็นเมืองจะเป็นคือบอกว่ากำลังเติบโตกำลังโตอ่ะไม่ผิด
อืม ถูก
แต่ทำยังไงให้การกำลังโตนั้นคิดเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมไม่ใช่ประโยชน์ของส่วนตน ก็คือการระบายน้ำการเก็บฝุ่นที่มันลงไปกองไปเดรนอยู่ในน้ำในท่อมันเป็นยังไงอันนี้ก็คงจะต้องฝากฝังกันไม่รู้ฝ่ายไหนต้องดูแลนะคะก็ดูกันด้วยก็แล้วกันเนาะระยองน้ำท่วมแล้วค่ะพี่อ้อมคุณผู้ฟัง
โอ้ระยองท่วมสูงมากครับ
เห็นว่าสูงแล้วแบบถึงขั้นขึ้นหลังคาแล้วคง
อืม ใช่บางที่3 เมตร
ไม่ต้องพูดถึงสวนอะไรเลยนะเอาบ้านเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
เซ็งอะเอาจริงส่งใจไปนะคะคุณผู้ฟังอยู่ตรงไหนเป็นยังไงบ้างส่งข่าวของคุณมานะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนในสภาวะแบบนี้ มันยากจริงๆค่ะแต่เราต้องผ่านเนาะมีอะไรที่พอช่วยกันได้ ตอนนี้หยุดศาสตร์อะไรใส่กันก่อนให้กำลังใจกันก่อนดีกว่าเนาะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม SC Asset for Good Mornings บรรเทาอาการปวดด้วยไทลินอล 500 ยาเม็ดบรรเทาอาการปวดลดไข้ และ SSF RMF จาก BBLAM เริ่มสะสมเพื่อโอกาสที่ดี
บางครั้งเวลาที่เรามีแฟนที่ยังไม่เปิดตัวไม่ใช่ไม่เปิดตัวกับเรานะยังไม่เปิดตัวว่าเอ๊ะเขาเป็นคนที่ชอบเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย บางทียังไม่พร้อมเนาะแต่พุทโธพุทโธเมื่อคืนนี้ แฟนก็รักกันนะเนาะแต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งยังไม่เปิดและเราอยากเปิดแล้วเราจะยังไงน่าสนใจอ้อมพูดแค่นี้พอเพราะฉะนั้นไปตามย้อนเอาค่ะคุณผู้ฟังช่องทางไหนก็ได้ที่คุณสะดวกกับพุทโธพุทโธทุก3 ทุ่มถึง5 ทุ่มกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็ม SC Asset for Good Mornings ค่ะบรรเทาอาการปวดด้วยไทรินอล500ยาเม็ด